ปี 2021 ละครในตำนานศึกชิงสามีอย่างเมียหลวงกำลังจะกลับมารีเมคอีกครั้ง หลังสร้างมาแล้ว 7 เวอร์ชัน ต้องบอกเลยว่ากระแสดีทุกเวอร์ชัน โดยเฉพาะเวอร์ชันของอ้ำพัชราภา ป๊อกปิยธิดา และตุ้ยธีรพัฒน์ที่ได้เรตติ้งให้ช่อง 7 อย่างถล่มทลาย ล่าสุดเมียหลวง 2021 ผลิตโดยค่ายเชน 2561 โดยผู้จัดพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ที่คว้าตัวนางเอกที่เพิ่งหมดสัญญากับบ้านเก่ามาหมาดๆอย่างพิมพิมประภา มาพลิกบทบาทเป็นออนอิน เมียน้อยสุดแซ่บ และบทบาทเมียหลวงสุด strong อย่างดรวิกันดา คือตั๊กบงกชที่ comeback ละครในรอบ 8 ปี ส่วนบทสามีเจ้าชู้ที่ทำให้คนหมั่นไส้อย่างดรอนิรุธคือนิววงศกร พร้อมด้วยตัวละครที่ต้องฟาดฟันและขาดไปไม่ได้คือนวลได้เจนิสเจนิสตา บอกเลยล่ะค่ะว่างานนี้ฟาดกันยับแน่นอนค่ะ